COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องเช้าวันนี้วันที่1มีนา 2023 เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรม ยอห์นบทที่15ข้อที่18ถึง27พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าโลกนี้เกลียดชังพวกท่าน ก็จงรู้ว่าโลกเกลียดชังเราก่อน ถ้าพวกท่านเป็นของโลก โลกย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเอง แต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลก คือเราเลือกท่านออกจากโลก เพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดชังท่าน จงระลึกถึงคำที่เรากล่าวกับพวกท่านแล้วว่า บ่าวไม่ได้เป็นใหญ่กว่านาย เพราะ พวกเขาข่มเหงเรา เขาก็จะข่มเหงท่านด้วย ถ้าพวกเขาปฏิบัติตามคำของเรา พวกเขาก็จะปฏิบัติตามคำของท่านด้วย แต่เขาจะทำทุกสิ่งเหล่านั้น แก่ท่าน เพราะนามของเรา เพราะเขาไม่รู้จักผู้ที่ใช้เรามา ถ้าเราไม่ได้มาสอนให้เขา เขาก็จะไม่มีบาปเลย แต่เดี๋ยวนี้พวกเขาไม่มีข้อแก้ตัวในเรื่องของบาปของเขา คนที่เกลียดชังเรา ก็จะเกลียดชังพระบิดาของเราด้วย ถ้าในท่ามกลางพวกเขา เราไม่ได้ทำสิ่งซึ่งไม่มีคนอื่นทำเลย พวกเขาก็จะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้ เขาเห็นและเกลียดชัง ตัวเราและพระบิดาของเรา ทั้งนี้ก็เพื่อ จะได้เป็นจริงตามที่เขียนไว้ในพระคำของเขาที่ว่า เขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อองค์ ผู้ช่วยเสด็จมา ซึ่งเป็นผู้ที่เราใช้มาจากพระบิดา มาหาพวกท่าน คือ พระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งมาจากพระบิดานั้น พระองค์จะทรงเป็นพยานให้เรา และ พวกท่าน ก็จะเป็นพยานด้วย เพราะว่าท่านอยู่กับเราตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งที่ได้จากพระคำในตอนนี้นะครับ ก็ เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูนะครับ พยายามที่จะบอกกับเหล่าสาวกเนาะของพระองค์ว่าแบบให้เตรียมตัวเนาะ เมื่อเขาเองเนี่ยติดตามเมื่อเขาเอง เหมือนกับ เดินตามพระเยซูเนี่ยสิ่งที่เขาต้องเจอคือการถูกข่มเหง การไม่เป็นที่ยอมรับ อาจจะถูก ดูถูกอาจจะถูก ทำร้าย นะครับ เหมือนกับแบบให้เหล่าสาวกแบบเหมือนเตรียมตัว แต่ให้มั่นใจว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเผชิญเนี่ยเขาไม่ได้เผชิญเพียงคนเดียวแต่ว่าพระเยซูก็จะยืนอยู่กับเขาแล้วก็เผชิญมาก่อนหน้าเขานั่นแหละอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในปัจจุบันเนาะเราเองก็ดำเนินชีวิตในการที่จะติดตามและรับใช้พระเจ้าเนาะ เส้นทางมันอาจจะไม่ได้แบบสวยงาม นะครับ แต่เราต้องเผชิญกับ ปัญหา เผชิญกับความกลัว การถูกข่มเหงนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ พระเยซูก็ทรงเจอมาเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการถูกข่มเหงการถูกใส่ร้าย การถูกหักหลัง หรือเกิดความกลัว เจ็บปวดบาดเจ็บสิ่งเหล่านี้พระองค์ ก็ทรงเผชิญมาแล้วก็พระองค์ก็ทรงยืนหยัดและตอบสนองถูกต้อง นะครับ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์ทรงโปรด ทำมาอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งสำคัญคือพระเจ้าก็ทรงรู้ว่าเราเนี่ยกำลังเผชิญกับอะไร พระเจ้าก็ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย ลงมาให้อยู่กับเรา นะเพื่อเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเราในการเผชิญผ่านสถานการณ์ผ่านปัญหา นะครับ พี่น้องครับ สิ่งที่ได้เนี่ยคือว่านำมาประยุกต์ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือมีอยู่3ข้อนะข้อแรกก็คือว่า1เนี่ยก็คือว่าวันนี้เราต้องเลือกข้างนะครับพี่น้องเลือกข้างที่จะ อยู่ในโลกหรือว่าอยู่ฝ่ายพระเจ้า การอยู่ฝ่ายโลกก็อาจจะดูสะดวกสบายเนาะ นะเมื่อเราเองอยู่ฝ่ายโลกอาจรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรก็ได้ วันนี้เราเลือกพระเจ้าเราอาจจะถูกดูถูกดูข่มเหงอาจจะมี กฎระเบียบมากมายนะแต่สิ่งบัญญัติเหล่านั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเองนั้นเติบโตขึ้นหรือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ วันนี้เราอยู่ในโลกอาจจะ ทำบางสิ่งบางอย่าง ก็ได้ อยู่กับพระเจ้าอาจจะเลือกพระเจ้าอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้แต่เราต้องรู้ว่าสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ทำไม่ได้เนี่ย มันเป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตของเรา นะครับอันที่สองคือว่าสิ่งที่จะนำมาประยุกต์ใช้คือว่า ตอบสนองในเหตุการณ์อย่างถูกต้องเนอะ ไม่ว่าเราเผชิญสถานการณ์อะไร ไม่ว่าเราเผชิญกับ อะไรอยู่อะไรเงี้ย ให้เราเป็นคนที่ตอบสนองสถานการณ์อย่างถูกต้อง เอาหลักการของพระเจ้า มาใช้ในการตอบสนอง เพื่อเราจะผ่านสถานการณ์ นั้นๆไปอย่างถูกต้อง นะครับอันที่สามก็คือว่าสิ่งนำมาใช้คือว่าให้เราเองมั่นใจว่าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยที่พระเจ้าส่งลงมา พระผู้ช่วยจะเป็นผู้ที่ช่วยเราผ่านสถานการณ์ผ่านปัญหา ผ่านความหดหู่ ผ่านความเจ็บปวดนะครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาช่วยเรานะครับผมเชื่อว่า เมื่อเราเองนั้นได้เลือกพระเจ้าก่อนเมื่อเราเองได้ตอบสนองถูกต้องเมื่อเราเองได้มั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเนี่ย เราจะสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็เราเองก็จะเดินอย่างมีเป้าหมาย นะครับ สุดท้ายเราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะครับสำหรับเช้าวันนี้เนาะข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงโปรดอยู่กับเรา เพื่อให้เราเองรู้ว่าวันนี้พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเรา พระเจ้าอยู่เคียงข้างเราพระเจ้าอยู่ข้างๆเราพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีแบบอย่างที่มีพระเยซูที่พระองค์ทรงโปรด เป็นแบบอย่างในการตอบสนองในปัญหาในเหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์ต้องเผชิญพระองค์ และขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลให้เราเองนั้นอยู่ฝั่งพระเจ้าอยู่ฝั่งพระองค์ เพื่อเราเองจะได้รับสิ่งดีมากมายเพื่อเองนั้นจะได้เดินอยู่ในทางอันชอบธรรมขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเราให้เราเองนั้นจะอยู่ในแผนการของพระองค์เสมอเราอธิษฐานเราร้องทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง